สวัสดียามค่ำนะครับ ก็ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมา นั่งดูนะครับ นั่งดูเป็นองค์นี้ ถ้าคนเล่นพระเนื้อดินก็น่าจะพอรู้นะครับว่าเป็น หลวงพ่ออะไรนะครับ เป็นพระอะไร องค์นี้คือพระคงนะครับ เนื้อท่านก็จะออก เหลืองๆเทาๆหน่อยฮะ ออก จะไม่ออกดำนะฮะ จะออกดิน เนื้อดินน่ะ เนื้อดินนะครับ ก็ พระคงนะครับ พระคงเป็นพระสกุลลำพูนนะฮะ เช่นเดียวกับพระรอดนะครับ แต่ว่าจะมีความ ใหญ่และหนากว่าพระรอดเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาพระรอดดำที่ผมทำคลิปเมื่อวานมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่ดูความหนานะ ความหนานะครับ ความหนาจะต่างกันเยอะเลยนะครับ แต่ก็มีศิลปะ เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับ ผมก็ อ่านศึกษาตำราของพระคงมาก็ หลากหลายเล่มนะครับ ก็มีทั้ง ครูบาอาจารย์หลายท่านก็ เขียนไปคน ชี้ตำหนิไปแต่ละอย่าง ซึ่งบางคนก็ใช้ วิธีการให้ดูเนื้อ บางคนก็ใช้วิธีการให้ดูพิมพ์นะครับ ก็สักแล้วแต่ว่าใครจะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแบบไหนนะครับ ซึ่งองค์นี้ ได้มานานมากแล้วนะครับ ซึ่งพื้นเพผมเป็นคนเหนือนะครับ ก็มีเก็บบ้างนะฮะ ตอนนี้มีพระคงอยู่ประมาณ4องค์ 4 องค์ ซึ่ง มีพระคงที่ผม ชอบส่วนตัวอยู่องค์หนึ่ง แต่ผมยังไม่ได้เอามานะ แต่องค์นี้ผมดูสภาพแล้วก็คือมีความคมชัดนะครับ ตรงนี้มีหมัดไฟเหมือนพระรอดเลยนะฮะ เนี่ย ปุดขึ้นมาตรงหัวนะครับ ดูเส้นโพนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ที่มีความชัดนะครับ มีกิ่ง เห็นไหม มีใบโพ มีก้าน มีกิ่ง เป็นผ้าที่กดพิมพ์ออกมาได้ชัดเจน ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ มีตานะฮะ เห็นตาลำไรเลยนะ มีตา มีตา มีปาก มีจมูกนะครับ ซึ่งบางท่านนะฮะ จะสังเกตดูตรงหน้าผากนะ เขาเรียกว่าอุณาโลมหรือเปล่านะฮะ ถ้าเราสังเกตอย่างเงี้ย ก็จะเหมือนพระรอดนะ คล้ายๆนะ หมายถึงไม่ได้ว่าเหมือนให้เหมือนนะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกัน คือจะมีเหมือนกระจังตรงเนี้ย เหมือนหน้าท่าน เหมือนท่านใส่หมวกนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพระสกุลลำพูน ทำไมเขาทำแบบ เหมือนพระต้องใส่อะไรอะ หมวกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เขาไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม นี่เป็นหูนะ เป็นหูนี่ก็จะมีเหมือนไล่ขึ้นมาเป็นขอบเหมือนใส่ หรือว่าหนาวหรือเปล่าเนาะ เขาก็เลยใส่หมวกให้พระ ก็ไม่เข้าใจ <laughs> ต้องขอขมาด้วยนะครับ ก็คือเป็นข้อสันนิษฐานผมว่านั่นเป็นศิลปะนะฮะเป็นศิลปะของ งานศิลปะของหริภุญชัยนะครับหริภุญชัยก็คือพระสกุลหริภุญชัยนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้มีพระคงพระเปิม พระรอดนะครับ ทีนี้เขาดูอะไรกันยังไงผมก็ไม่มาชี้ตำหนินะครับ ก็สังเกตจากที่ตัวสังเกตก็คือเนี่ยพวกเม็ดบัวเนี่ยก็จะยกสูงขึ้นเนาะแขนพระคงนี่จะล่ำใหญ่นะฮะแต่ คนโบราณที่เขาไม่มาบอกชี้ตำหนิเขาให้ดูพระคงเขาให้ดูตรงปลายนิ้วมือตรงเนี้ยจะมีเหมือนเส้นเล็กๆแตกชนข้อมือนะครับ อันนี้เราก็ ไม่มายึดติดเป็นตายตัวนะครับผมดูความชัดเจนของเนื้อหาแล้วก็ดูความคมของพิมพ์ทรงไป ส่วนจะเก๊จะแท้ผมก็ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเก๊จะแท้ก็ดูความสวยงามเล่นค่อยชอบแค่นั้นเองนะครับ ดูนะครับท่านดูนะฮะมี กิ่งโพนะออกจากใบหูมีใบพงใบโพติดชัดเจนนะฮะติดชัดเจน ด้านหลังก็มีรอยมือกดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นพระสกุลเดียวกันก็ใช้วิธีเดียวกันฮะพอกดเสร็จปุ๊บมือก็ <laughs> ใช้มือจิกขึ้นนะฮะเหมือนมีบีบขึ้นออกจากแม่พิมพ์นะครับ องค์นี้ก็จะติดชัดนะเราสังเกตดูว่าชัดไม่ชัดก็คือเห็นเส้นกำไลคอเนี่ยเส้นกำไลคอข้อแขน ข้อขาจะมีเหมือนกำไลนะเป็นขยักขยักสองเส้น เดี๋ยวผมก็ค่อยส่องให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยส่องดูนะฮะ ดูเนื้อไปด้วยกันนะดูเนื้อไปด้วยกัน อันนี้ ดูโพก่อนนะครับบูโพก้านใหญ่ๆ ก้านใหญ่ มีกิ่งก้านมีกิ่งเล็กๆนะครับ ช่างศิลปะเขาแกะได้ค่อนข้างงดงามนะฮะ ดูตาดูปากก็เห็นลำไรนะครับเห็นลำไรตรงนี้มีหมัดไฟขึ้นมาเม็ดหนึ่งเลยนะครับเม็ดเบิ่มเลยนะครับติดอยู่ตรงหัวนะฮะ ดูด้านข้างนี่ก็จะเห็นท่านเหมือนท่าน นั่งง้ำปากอยู่เนาะเขาเรียกว่าอะไร ดูเส้นคอเส้นกำไลคอก็จะเห็นนะเห็นไหมเส้นเล็กๆคมๆ ตรงคอใต้คางนะครับ ซึ่งบางองค์ก็ติดไม่ชัดก็จะไม่ค่อยเห็นนะฮะแต่องค์นี้จะชัดมากเดี๋ยวผมส่องให้ดู เห็นไหมครับ เนี่ยชัดเจนมากเส้นคอนะฮะ เส้นโพกิ่งโพต่างๆเห็นไหม ผมเอียงดูอย่างเงี้ยตามไฟแล้วกันนะครับส่องดูตามไฟ เนี่ย ดูนะกิ่งโพด้านซ้ายมือนะฮะจะออกจากข้างหูนะฮะจะเป็นกระจุกนะฮะจะเป็นกระจุกแต่บางคนเขาให้มานั่งดูตำหนิตามกิ่งตามว่ามันต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่บอกตรงนั้นดีกว่านะครับเพราะมันเป็นผ้าเนื้อดินตามทฤษฎีตามแนวทางของผมนี่ผมไม่ชอบมานั่งไล่ตำหนิเพราะว่ามันสามารถเพี้ยนได้อะพระเป็นพันกว่าปี ดูเนื้อดีกว่านะฮะดูเนื้อดีกว่าเนี่ยองค์นี้ผมมาส่องให้ดูจริงๆจังๆเลยนะครับ ดูเนื้อนะครับแห้ง เนื้อจะแห้งแข็งแกร่งเลยนะครับ เนี่ยแขนจะล่ำใหญ่ นี่คือพระคงนะฮะพระคงฤาษีนะครับพระคงกุฤาษี เนี่ยเม็ดบัวติดคมชัดนะครับ คมชัด เดี๋ยวดูตรงข้อมือเห็นไหมฮะจะมีติ่งเล็กๆวิ่งไปชนข้อมือนะคือผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกดูพระคงให้ดูตรงนี้แล้วก็ดูตรงฐานตรงนี้นะฮะ เส้นฐานจะวิ่งมาชนขอบนะครับ วิ่งมาชนขอบบางองค์ก็ จะเลยมาก็มีนะครับ ดูเนื้อนะฮะมีความเหี่ยวความ ย่นในตัวนะครับคราบนวลดินนะครับคือดู พระเนื้อดิน ต้องดูนวลดินเป็นนะครับนวลดินก็คือดินเนื้อละเอียดที่มันเกาะตามผิวพระนะครับ ดูนะครับ เหี่ยวย่น นะฮะเหี่ยวย่น ก็มีพี่ชายท่านหนึ่งนะทักมาในเนี้ยผมปิดเสียงนะทักไลน์มาท่านก็คุยกับผมประจำนะ ทักว่า เดาอยู่ว่าถ้าผมไม่หลับก็แสดงว่าผมทำคลิปท่านรู้ใจผมมากเลยนะ <laughs> ผมกำลังทำคลิปครับเดี๋ยวผมทำคลิปแล้วให้ดูนะครับก็ตอนนี้ยังตอบท่านไม่ได้เพราะผมพูดอยู่นะฮะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับท่านพี่ <laughs> อันนี้ก็ให้ดูพระคงไปก่อนนะครับ ก็เป็นพี่ชายท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่หนองบัวลำพูนะฮะก็เล่นพระหลวงพ่อเงินด้วยกันก็สนิทสนมคุยสารทุกข์สุขดิบกันนะครับ ด้วยเมตตาของหลวงพ่อเงินนะครับจึงทำให้มารู้จักกัน แต่วันนี้เราคุยในเนื้อหาของพระคงก่อนนะครับดูนะครับดูศิลปะนะครับช่างเขาแกะออกมาได้อ่อนช้อยงดงามมากนะครับ ดูก้นแมงสาบเหมือนกัน เห็นรอยมือไหมฮะรอยมือ นะครับคราบลาดินนะครับยังติดดำๆ มีอยู่ความจริงมีหลายสีนะมีสีเทาออกสีเทาสีแดงสี ดำแล้วแต่นะเหมือนพระรอดเลยครับแล้วแต่อุณหภูมิของไฟ นะที่เขาจะมาเผาอย่างองค์นี้ออกจากสีแดงเห็นไหมมีใหญ่มีเล็กนะครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กองค์นี้จะใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าองค์นี้นะครับแต่ศิลปะจะไม่ทิ้งกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยดูองค์นี้ละกันนะครับองค์นี้ก่อนนะฮะอันนี้พิมพ์กลางนะมันจะมีเล็กอีกนะฮะ เนี่ยตรงด้านหลังรู้สึกจะเป็นหมัดไฟหรือเปล่ามันไม่ได้ดู อ๋อไม่ใช่เป็นรูเฉยๆนะครับ หมัดไฟมีแต่ตรงหัวแค่นี้เองนะครับ ก็ เป็นพื้นฐานในการดูไว้ละกันนะครับไม่ชี้ขาดว่าจะเก๊จะแท้ท่านผู้รู้ก็ดูไปนะครับว่าเป็นพระแท้หรือพระเก๊นะครับ แต่นี่ได้มานานมากนะครับเก็บมา ไม่เคยเอาออกมาให้ใครชมนะมีแต่เอาออกพระรอดเอาแต่พระรอดมาให้ชมนะครับวันนี้ ก็คือ อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเนี่ยมีอีกองค์หนึ่งนะองค์นี้ก็เล็กอีกนะฮะ เก็บไว้มานานนะครับ ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำอวยพรแล้วกันนะครับขอให้ท่าน บารมีของพระคงนะฮะให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญฮะสุขภาพคงอยู่อย่างแข็งแรงนะครับมั่นคงแข็งแรงทั้งจิตใจและร่างกาย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาและอยู่กับท่านด้วยความมั่นคงนะครับผมสวัสดีครับ